ฉันดูหนูดีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องหนูดีมาเล่น Roblox กันอีกแล้วชื่อ map ว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลยแต่ว่า map นี้แอบหลอนๆนิดนึงนะเฮ้ยสยองสวรรค์ จะเป็นยังไงไปดูกัน
เชิญดูหนูดี
พอเข้ามาใน map แล้วนะคะทุกคนก็เป็นอย่างนี้เลยโอ้ คำกด น้องดีจะกระโดดลงไปแล้วนะยุบโอเค โอเคไม่อยู่ทางสะดวกไปแล้ว อื้อ น่ากลัว มันมา น้องดีเลย เอากลับมาที่เดิมอะ วิ่งวนไปวนมาดีกว่า ชึบชึบชึบ ชึบชึบเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบ แอบแกล้งแอบแกล้ง โอเคน้องไม่สนใจเราแล้วไปเลยไปกันต่อ น้องมาหาน้อง เลยนะ โอเค ทำอะไรสิน้องดูดีไหมเออ โอเคนี่ save เลยโอ้มาเป็นแถวเรียงธงชาติไทยเลยนะเนี่ย ตัวที่สามมองไม่เห็นเหรอคะ มามามาโอ้โหตัวอย่างใหญ่อะทุกคน ตัวอย่างใหญ่ อืม กระโดดทับหัวน้องได้เลย ปีนขึ้นแล้วนะคะ เออ มันมาดัก จำไว้มันมาดักเราเราต้องมองข้างล่าง นี่ไงจุดที่มันมาดักโอเคเรียบร้อยผ่านแล้วทุกคนไปด่านสองกัน straight to โอ้โหเป็นประตูเนี่ยนะให้เลือก อุ้ยมีน้องด้วย ตัวเล็กๆตัวอย่างเล็กเท่านี้ ไปเปิดประตูกัน เอาทางตัน เจอแล้วเจอประตูอย่างง่ายดาย ระวังมาก พูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ย ตายบ่อยมากเลยค่ะถ้าตายอีกสิบห้ารอบนั่นก็คือน้องดี จะตุยจริงค่ะเข้าใจไหมคะ เอ๊ะเขามีลูกศรให้ชี้แล้ว เย้ เจอแล้ว safe zone เจอหน้าน้องโผล่ออกมาเลย โอ้ตรงนี้ก็มี โอ้ย วายอ้าย ไม่เอาแล้ว โอเคเกือบ นี่เงาน้องอยู่ตรงนี้ ไปต่อไปต่อ save โว้ย มาตอนไหนเนี่ย นี่เจอประตูแล้วทุกคน โอ้ น้องอยู่ตรงนี้รอเราเลยอ่ะ โหลสวัสดี โอเคน้องไม่สนใจเรา น้องแค่มาดักหน้า โอ้โห อันนี้น่ากลัวมาก เคก็ผ่านมาอย่างได้ฉิวเฉียด ระวังนะเผื่อๆจะอ๋อไม่มีแล้วทุกคน <laughs> ดันที่สาม ทำไมได้ตังค์เยอะจัง มันมีไอตัว ที่ <laughs> มันมีไม่มีแต่หน้าแต่มันมีแขนล่ำขาด้วยอะอยู่ตรงนู้นน่ะใกล้ๆกับสามหัว โอ้โหจากสามกลายเป็นสอง แล้วน่ากลัวมากเลย หลุดออกมาแล้วนั่นไง โอ้โหมาเป็นสาม เกือบแล้วเชียว ตอนนี้มันก็จะมาหาเรา เราก็จะมีวิธีต่อต้านมันเป็นไงจริงๆมีรูสอดตรงนี้ไหม เออทำไม่ได้ไม่มีรูสอด แต่มีรูให้เรามอง นี่ <laughs> เมื่อกี้มันล้มอ่ะ ชิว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 พอแล้ว ฉันกำลังจ้องเธออยู่เนี่ยอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเธออยู่นะฉันขอผ่านนะ อีฉันจ้องมองโอ้โหมีคนกระโดดเหยียบหัวเลย โอ้ไม่ ฉันคือตัวลำลำ และฉันคือสามหัว สวัสดี บ๊ายบายจ้าสามหัวตัวล่ำ สวัสดี ฉันคือโอเคจุด safe zone มา มันมาแล้วมันมาแล้วจวบ จวบ มันมาแล้ว จวบ จวบจุบ โอ้เขายังรอดอยู่นะเนี่ย เขาไม่ตายได้ไง safe zone มาเลยโอ้อันนี้น่ากลัวมากเลย ต้องกระโดดรัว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  รัวโอเคมันไม่ตามเรามาไปด่านสี่แล้วทุกคนโหทำไมมาไวจังไป โอ้ อืมฉันอยู่ทุกอย่างแหละเพราะฉันคือตัวเอก โอ้ มีทั้งสี่ตัวต่อกันกับไอ้ตัวใหญ่เท่านี้ กูช มันไม่ตามเรามาด้วยว้า มันตามมาแล้วเรากระโดดจุดนี้มันก็ถ้าเรากระโดดปุ๊บแล้วไปอยู่ตรงไหนอะที่มันสูงกว่าตรงพื้นอะมันก็จะไม่ยุ่งกับเราละ แค่นี้ อือหือเกือบเกือบหมวกเราเกือบหลุด โอเค มาแล้วนั่นไง สอดเข้าไป สอดเข้าไปมาแล้วนะคะทุกคน ปึ๊บชึบ โอ้ประตูเจอแล้วทุกคนวู้ฮู้ประตูหาง่ายมากเลย save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน อืมว้าย โอ้เฝ้าพัก อืมมาแล้ว เข้าประตูนี่หรอ อย่าให้น้องมาหาก็พอแล้วอย่าให้น้องหลุดมาหาฉันก็พอเฮ้ยประตูอยู่ตรงนู้นอ่ะเจอแล้วอู้ วู้ฮู้ ฉันดักรอเธออยู่นะ มีตรงเนี้ยตรงเนี้ย <laughs> ตรงเนี้ยมีอยู่อ่ะมามาวิ่งกันกระโดด ให้ไปตรงนี้โอเคเรียบร้อย ทางไหนอ่ะ ตรงนี้ก็โอ้โห โอ้ แล้วไม่เดินมาหาเหรอคะ พอดีว่าฉันอะ มันติดหู ติดหูก็โชคดีแล้วค่ะ ถึงเวลาที่จะได้หนี ฉันนอนรอเธออยู่ โอ้ my god ยังมานอนรอ นึกว่าข้ามไปได้ โอเคมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับคุณอย่าไปตรงนู้น ฉันอยากรอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน มาเลยด่านที่นี่ อุ้ยด่านตรงนู้นนี่ที่เราเห็นน่ะ นี่ไงไอตัวที่มารอเรา สวัสดีครับเรียกผมว่าหัวล้าน <laughs> น้องหัวล้านมากเลยอะ หัวล้านผมสีสีผิวครับแต่หน้าผมสีขาว โอเคไปด่านห้ากันบ๊ายบายครับหัวโต <laughs> โอ้ นี่มาลุกทรงผมเจนนะอืมไม่มีใครสามารถมาว่าฉันได้แล้วเพราะฉันเอาทรงผมจากเจนน่ามาแล้วจ้า เจนน่ามาแล้วค่ะ โอ้โหเจนน่าหรือเจนนี่กันแน่สรุปเนี่ยอ้าเจนน่าอืมเกือบ เจนน่ามาหา โอ้ my god ไม่มีใครสามารถมาล้อเลียนทรงผมของฉันได้แล้วเพราะว่าฉันอะเอาวิกผมมาติดผมแล้วจ้า โอ้ my god ตรงนี้สิคุณ เซฟแล้ว เขามาหาเราแล้วว้าว ไม่รอดค่ะ ยูแวบ ไม่รอดค่ะตรงนี้แหละ ชูแวบ <laughs> เย้ โอ้ my god เรา ยังไม่ถึงไหนเลย กูเฮ้ยเธอเฮ้ยทุกคนเราเจอเหรียญอุ้ยเหรียญแดง มันหลอกเรา มันหลอกเราให้ไปหยิบเหรียญแดงเธอไม่ต้องไปหยิบเหรียญ แดงนะ ไปเลยไปเลยโอ้โหไปหิว ไปตรงนี้กันต่อเถอะโอ้ย ตกได้ไง อ้าวตายเลย เราจะไม่หยิบแล้วโอเค ไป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 กันเถอะวิ่งเลยไปกันเถอะไปกันเถอะเรียบร้อย ตามมาสิ ชุบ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 เวฟชุบเวฟ เอ็มาสิอือหือ เราจะไปอันที่แตกนะคะ เฮ้ยมันไม่แตกลองอันนี้สิ มันหลอกเราเห็นไหมโอเครู้แล้ว ฮู้ฮู้มาหาแล้ว ฉันกระโดด ก็ไม่ตามมาแล้ว เทคนิค เขามีให้กระโดดต่อแล้วคุณจะไปทางนี้ทำไมคะ กระโดดต่อสิคะ จะไปยุ่งอะไรกับน้อง โอ้โห โอเค โอ้ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน ดักหน้าต่อเอาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ไปด่านหกแล้ว เอาร้อยหกสิบบาท อุ้ย ไฟฉาย ไฟฉายทำไมอ่ะ มืดเหรอ มืดจริง โอ้ นี่ตรงนู้นนี่ อุ้ย อือหือ ไปกันเถอะ เจอประตูแล้วจะง่ายมาก ประตูมันชอบอยู่ขอบขอบอะทุกคน เชฟเลย อุ๊ย ตกได้ไงอะ มันไม่รู้ ไม่ใช่ความผิดหนูนะคะ เพราะหนูไม่ได้ทำตก โอเค <gasps> My gosh ไอต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้สอดรู มาแล้ว โอเค Oh my gosh เอา <gasps> เผลอโดน งงเลยมามา ไปเช็ค โอ้โห ตรงนี้ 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 แล้วก็ไม่มีรูหรอ มันต้องไปรูนี้ โอ้โห ลูกบอลยักษ์ โอ้ย โอ้ย ลูกบอลยักษ์ไม่อยู่ เอ้ยกลัว กลัว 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 เย้ มีลูกศรชี้มา ไปกันเถอะ อุ๊ย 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 อา อุ๊ย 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 อา อุ๊ย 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 ตายได้ไงอะงงอะ ไม่ไม่ตามมา วิกวิกวิก วิกวิกวิก วิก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 โอ้เข้าใจแล้วรู้แล้วอะไร รู้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราลองเล่นอีกตาหนึ่งหน่อยสิ ฮึบ นี่ไง วันนี้ตายตลอดเลย ต้องขอปิดคลิปแล้วก็แล้วกัน เรายังไม่ถึงไม่จุดจบเลย ไม่เป็นไร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยวจะมาต่อกัน อี พี สอง นะคะ ใครรู้บอกหน่อยทำยังไงอ่ะ เอ้ยไม่ได้เลยช่วยด้วย ได้แล้ว ทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันต่อตอนด่านเจ็ดนะคะ บาย สนุกจริงๆนะ